สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในเกม MIR4 เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องสมบัติวิญญาณกับศิลาปีศาจระดับหายากหรือว่าที่มันเป็นสีฟ้านะ ว่าวิธีการได้มาเนี่ยมีไม่กี่วิธีหรอกหนึ่งเลย ซื้อแพ็คจากเกม 2 ซื้อจากตลาด ส่วนที่3เนี่ยก็คือจากการเอาระดับสีเขียวผสมกัน 4 ชิ้น แล้วจะมีโอกาสลุ้นได้สีฟ้าถูกปะเดี๋ยวผมจะลองพาไปดูว่า rate ในการขึ้นจากสีเขียวเป็นสีฟ้าเนี่ยมันดีขนาดไหนเนาะอย่างแรกก่อนเลยนะ ทุกคนเข้ามาที่ตรงนี้ด้านขวาบนตรงปุ่มบวกเนี่ย แล้วก็มาที่หน้าสร้างนะครับ จากนั้นไม่ได้คำว่าผสาน มาที่หน้าศิลาปีศาจอันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองผสมศิลาปีศาจออกมาเป็นเกรดสีฟ้า มันใช้เกรดสีเขียว4อันต่อการสุ่ม1ครั้งนะมันมีกดเนี่ยกดคลิกหนึ่งเนี่ยนะ
อืมอันนี้เหรอ
กดมันจะไปอยู่ด้านขวา กดไปกดไปเลยกดใส่ให้หมดอ่ะ
เนี่ย
เห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมบอกว่าถ้าใช้4อันอ่ะจะมีโอกาสได้ระดับหายากก็คือเลื่อนขั้นไปอ่ะจากสีฟ้าจากสีเขียวไปเป็นสีฟ้า จากสีฟ้าไปเป็นสีเหลือง จากสีเหลืองเป็นสีแดงอะไรเงี้ยผมจำเกรดไม่ได้นะแต่โอกาสแค่ 10% นะทุกคน มีใส่ไปให้หมดเลย
กดอันไหน
กดไปเรื่อยกดไปอ่ะมันจะมาชั้นต่อไปนะกดไปเลยไป ใส่ไปหมดใส่ไปหมด
เฮ้ย
จริงๆงานผสมของทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกันก็ได้นะเอาปนๆกันก็ได้แต่ขอให้เป็นเกรดเดียวกัน
เอาอีกเหรอ
ใส่ไปหมดเลย จนแบบนี้กดไม่ได้อะ กดอีกใส่ไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่ไปอันนี้เป็นปุ่มล็อกเขาล็อกไว้อันนี้เขาจะใช้มีมากดนี้กดสีฟ้าแหละยัดเข้าไปยัดไปหมด
เฮ้ย อ้าว ไหนอ่ะ
เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาดูเลื่อนลงมาดู นั่นแหละเห็นไหมเหลือช่องว่างเยอะใส่ไปหมดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด คือตัวเกมอ่ะมันบอกว่า 10% ใช่ไหมหมายความว่าอย่างน้อยๆอ่ะถ้าผสม10ช่องอ่ะมันต้องได้สักช่องแล้ววะ ผมว่าผมจะได้10ช่องพอดีเนี่ย
อันนี้ด้วย
น่าจะเต็มแล้ว10ช่องใส่ไปใส่ไปใส่ไปหมดใส่หมด อ้าวโอเคทุกคนมาไล่ดูมามีนับดูดิ
อ้าว หมดแล้วเหรอ
ทั้งหมด10บรรทัดป่ะนับดูดิ
หนึ่งสองสามสี่
นับว่าแล้วนับผิดชัวร์เอาใหม่
แล้วก็ หนึ่ง
หนักกว่าเดิมอีกไม่เหมือนกันด้านเนี้ย
เออ
<laughs> นี่ต้องไล่จากสีนับง่ายกว่าเอา 1 2 3 4 ค่อยๆค่อยๆ5
เอาไง สามสี่ ห้าหกเจ็ด
7 8 9 10 10ช่องนะมันต้องติดหายากต้องได้เลื่อนขั้นเป็นสีฟ้าสักอันนะทุกคนเสร็จนะ
แปดเก้าสิบ
มันมีกดผสม
อ๋อนี่ยังไม่ได้อันนี้เหรอไม่ได้ผสม
อย่างเนี่ยมันแค่บอกว่ามีใช้4อันได้ป่ะเพื่อสุ่มได้อันใหม่และมีโอกาส 10% ที่จะเลื่อนขั้นเป็นระดับต่อไปคือหายากนี่แหละ
ผสม
กดผสมเลยดูที่ได้อะไรบ้าง
เริ่ม
สวดมนต์ยัง
เริ่ม
คิดกดแล้วด้วย เนี่ยเห็นไหมทุกคนถ้าผสมแล้วมันไม่เลื่อนขั้นอ่ะมันก็จะออกมาเป็นเกรดสีเขียวเหมือนเดิมแต่ได้เป็นก้อนใหม่แต่ถ้าเกิดสมมติมาเลื่อนขั้นเป็นสีฟ้าเห็นไหมมันจะออกมาเป็นรูปทองๆเงี้ยให้เรากดลุ้น
ไหน
ผมมีเปิดทีละอันเนี่ยอย่างเงี้ยได้2อันใช่ว่าโอกาสเอา 20% กดอีกอันนึงมิ โด
ได้ไหม
โอเคได้ไหมเดี๋ยวเราต้องไปดู status กันอีกทีหนึ่ง
อ้าว
โอเคเนี่ย ก็จะประมาณนี้ทุกคนการผสมหาหินศิลาปีศาจสีฟ้าถ้าใครได้สีเหลืองสีแดงก็ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดใครใจร้อนก็บอกเลยว่า K-Bank ช่วยคุณได้ก็ไปเติมเงินเอาเองแล้วกันเนาะมีกดที่เหลือต่อเลยอันที่ไม่มีกุญแจมีกดใส่ช่องไปให้หมดเลยนั่นแหละกดไปกดไป
สลับได้ไหม
ได้สีไหนก็ได้มีชิวๆอย่าไปซี
อ๋อเออ
อะไร อยากใส่อะไรก็ใส่ไป
นี่อืม
เดี๋ยว สีฟ้ายาวใส่เอาสีฟ้าออกก่อนเอาสีฟ้าออกก่อนอย่าเอาสีฟ้า
เอาออกยังไง
ก่อนนี้ก่อนที่นี่ก่อนนี้โอ้โหเกือบเอาของดีใส่ไปแล้ว
<laughs> อันนี้อะ
เอาสีเขียวใส่สีเขียวใส่สีเขียวใส่เนี่ยเหลือ3-4อันพอดีเนี่ยสีเขียวที่ไม่มีกุญแจ
เนี่ยเหรอ
อะไรมา
มันเป็นสีแดง
อะไรเนี่ยมีได้รู้อีก3ช่องอ่ะ
หมดยัง
หมดละมีสวดมนต์ไปก่อนทีหนึ่งไปให้กดผสม
<laughs>
ขอให้มันออกหายากมาสักอันหนึ่งก็โอเคแล้วมี เอาไม่สวดมนต์ด้วย
อ่ะ
เขียวเขียวหมดเลย
ค่ะ
โอเคเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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 โอกาสมันน้อย 10% มี โอเคครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการหาสมบัติวิญญาณหรือว่าศิลาปีศาจระดับสีฟ้าสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะถ้าถามผม rate มันก็ไม่ได้น่าเกลียดเกินไปหรอกแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครพอจะมีทุนหน่อยผมก็แนะนำว่าไปซื้อจากตลาดมาดีกว่านะมันจะทุ่นเวลาในการทำขึ้นเยอะเลยกว่าเราจะได้ระดับสีแดงและสีเหลืองเนี่ยถ้าโดยวิธีนี้นะน่าจะแบบหลายเดือนอ่ะก่อนจากกันไปไงฝากติดตามผลงานผมด้วยนะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยผมจะทำหลายๆเกมเลยไม่ว่าจะเป็นเทคนิคสาระความรู้หรือว่าเรื่องไร้สาระก็จะทำนะ เอาวันนี้ขอตัวก่อนครับผมไปละบ๊ายบาย